สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนักเตะหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน SBC นะติโมแวร์เนอร์นะครับ กลับมาทวงบัลลังก์ได้หรือไม่ work rate high medium นะ skill สี่เท้าห้าครับสูงห้าฟุตสิบเอ็ด นิ้วนะครับเสียดายไม่ skill ห้านะครับแต่ประมาณนี้นะ วิ่ง เก้าสิบเก้า ยิง เก้าสิบหก ใส่ finisher เพื่อบวกอ่า agility กับ balance ให้มันเยอะขึ้นนะ dribbling ด้วยนะครับ เรื่อง strength เก้าสิบ เนี่ยผมว่าคิดว่าไม่ต้องใส่ marksman เพื่อไป boost strength นะ ส่วน playstyle เนี่ยไม่มีแม้กระทั่ง finish shot เทานะ น่าเสียดายมากๆนะครับ เป็น chip shot แล้วก็ power shot นะครับ มี ping pass ติกิตะกะด้วยนะครับ มี first touch มี rapid pass มี technical มีจรวด มีแบตนะ ดูดีทุกอย่างแล้วอ่านอย่างเดียวคือ finish shot นะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่า ไปแล้วแวร์เนอร์จังหวะนี้กระชากไปด้วยความเร็วโชว์เท้าห้าไปที โอ้โหเซฟไปหูแวร์เนอร์กระชากหายเลยตรงนี้เรียบร้อยแวร์เนอร์เลย นับหนึ่งแล้วครับแวร์เนอร์คือมันแบบไปกับ step over โคตรเร็วเลยเว้ยให้ feeling เหมือนแบบตอนตอนกลางภาคเล่นตัวแฟนตาซีเลย ไปซานโช เจดอนซานโชไปถึงแวร์เนอร์ดิ แล้วเราก็หนาวต่อเลยดิครับยังยิงโคตรคมตรงนี้แรงมาก ยิงโคตรแรง แบบไม่ต้องเซฟมาชี้แทงไป แทงต่อ ยกมา ยิงเรียบร้อย มันหาพื้นที่แบบใช้ได้นะ แล้วก็ยิงแบบแรงมากแวร์เนอร์ โอ้โหลูกนี้ส่งลูกนี้ส่งแย่มาก ส่งแย่จัด เฮ้ยยกไปเลย ลองลูกโด่งดิแวร์เนอร์ เรียบร้อยหม่งได้ด้วยครับ เราก็ต่อบอลแบบยิงก่อน ยิงอย่างนี้ไปโอ้โหไปแล้วแวร์เนอร์จังหวะนี้ครับไม่มีส่งบอกเลย ไม่มีส่งแล้วก็หลบไปยิงเลย โคตรเร็วโคตรเร็วโคตรแรงถ้าถ้า step over จังหวะเมื่อกี้หลุดไปอ่ะคือแบบรู้สึกว่ามันมันมีความมันมีความแข็งอ่ะแล้วมันลงยากเว้ยจังหวะนี้เตโอ ส่งต่อให้บูตาเฮ้ย แวร์เนอร์ แวร์เนอร์ สักจังหวะหนึ่งเรียบร้อยทัดอีกลูกเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันยืนดีมากเลยแต่แบบไม่ต้องทำอะไรมาเยอะเราแบบพลิกๆมันยิงก็แบบเล็งมุมยิงเลยอ่ะ พลิกจังหวะนี้ step over เรียบร้อยดิครับ หักข้อไปที อุ้ยโลเฟอร์ใบใหม่ด้วยว่ะเอาเรื่องเกิน แบนเนอร์ส่งดิ
Oh, nice ball.
ให้ยกบอลโอเค แรงชิ่งไป ไม่ได้ แวนเนอร์ดิ ยืนที่ดีซะด้วย ดูตา ส่งให้คาฟู ได้ได้อยู่ ยกต่อให้แวนเนอร์เอาไปช็อตไหม เรียบร้อยเลย <laughs> วุ้ม
Well, that's how to keep the opposition at bay.
เฮ้ย ยูทีนไปหลุดเลย เรียบร้อย <laughs> หลุดง่ายมากหลุดง่ายจริงหลุดแล้วหลุดเลย
Team for today.
ไปแวนเนอร์
Donnarumma is in goal. Antonio Rudiger plays alongside Ronald Araujo.
โอ้โห ปุ้มโอ้โหขนลุกเลย ขนลุกเลย แบบจะเสร็จ แวนเนอร์จังหวะนี้ยังไงดีไปไม่ได้ต้องโดนเสียบร้อยเรียบร้อย เกือบเต็มหลอดทุกคน โอ้โหชนคาน นิดเดียว
Turnaround in possession. Excellent positioning.
โอ้โหเพราะว่าช็อตแรงมากแรงเสียงสั่นเจดอน ตานโซ่ เสาแรกเรียบร้อย อย่างคม แวนเนอร์ไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันวิ่งแซงเราโค้เลยนะเมื่อกี้ทุกคนเราโค้เก้าเจ็ดอะ เร็วมาก
They were getting interested there, but not anymore.
แล้วมันส่งไหมล่ะมันไปเองอะดิโคตรเร็ว
Good work to beat the challenge.
เรียบร้อย ไปละ ยกไปต่อ เรียบร้อย power shot ขอให้บอกแรงมากโอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับไฮไลท์ gameplay ของติโมเดอะแฟลชแวนเนอร์นะครับใบนี้นะ ถ้าได้ลองเล่นมานะสามเกมยิงได้สิบสี่ประตูหนึ่ง assist นะก็รวมๆแล้วถือว่าเป็นตัวที่เก่งเหมือนเดิม ไอ้ถ้าใครชอบตัวแฟนตาซีมาเคยเล่นมาเนี่ยจะชอบตัวนี้เหมือนเดิมเลยคือเพิ่มเติมคือมี Technical Plus ที่โคตรเร็วเร็วมากแล้วก็ Rapid Plus แบต คือคือครบทุกอย่างแล้วนะครับส่วน ไม่รู้อ่ะคือความเร็วอ่ะมันเร็วจริงหาช่องดีส่งบอลป้ายบอลกับเพื่อนดีมากทุกอย่างดูดีหมดแล้วนะครับเสียอย่างเดียวคือไม่มี finishing shot เทาถ้าให้เทียบกันเนี่ยต้องเทียบกับตัวอื่นนะตัวอื่นอย่างเช่นดาร์วินนูนเยสใบอ่าใบโคปานะถ้าถามผมเนี่ยตัวไหนเก่งกว่ากันผมให้นูนเยสดีกว่าหน่อยๆนะเพราะว่านูนเยสเนี่ยมี finishing shot ทอง แล้วก็นูนเยสมีความแบบตัวใหญ่กว่าเบียดได้ดีกว่า แต่ถามว่าแวร์เนอร์เบียดได้ดีไหมเบียดได้ดีมากเหมือนกันนะเหลี่ยมมันดีครับแล้ว
Yeah, boy.
balance มันแบบตัวมันล้มยากอะครับความแข็งมันอะแข็งแบบว่าดื้อพอๆกันเลยสำหรับผมนะส่วนเรื่อง เอ ไอ การยิงเนี่ยผมให้แวร์เนอร์ดีกว่านูนเยสนะแต่นูนเยสมันเฉือนชนะไปได้เนี่ยเพราะว่ามี finishing shot ทอง แต่ว่านะแต่ว่าถ้าแวร์เนอร์มันมี skill ห้าผมจะให้แวร์เนอร์เก่งกว่าทันทีนะครับคือรวมๆอะแวร์เนอร์อะเป็นตัวที่เป็นกองหน้าที่หาช่องดีวิ่งเร็วมาก มีความแข็งดื้อไปกับบอลได้ดี แล้วก็ส่งบอลดีด้วยครับรวมๆคือผมว่าเป็นตัวที่เก่งอ่ะเก่งมากๆเลยครับ ถ้าให้จัด tier list นะ ถ้านูนเยสให้เป็น tier S ผมให้แวร์เนอร์ tier S เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็น tier S ที่ต่ำลงมากว่านูนเยสนิดหน่อย นิดเดียวเท่านั้นนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้ามือแวร์เนอร์มากกว่านูนเยสด้วย เพราะว่ามันคล่องกว่านูนเยสเยอะเลยเทคนิคของแวร์เนอร์เนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างแบบดีเลย เพราะว่าผมอ่ะพูดเหมือนเดิมทุกคลิปนะ ผมใช้ Technical Plus ไม่เก่งครับ ก็ control sprint เลยพวกนี้ผมใช้ไม่เก่งเลย แต่แวร์เนอร์ใช้ง่ายครับ ใช้ง่ายบอลติดตีนแล้วก็ไปไปกับบอลแบบเร็วมาก ส่วนเรื่อง power shot โคตรโหด ยิงแรงมาก แรงแบบแรงสุดๆนะครับ ก็สำหรับคะแนนเนี่ย ค่าตัวประมาณ สองแสนเนี่ย ผมให้ ผมให้ เก้าเต็มสิบ นะ คือมันน่าเสียดายเว้ย คือถ้ามันให้มาสักอย่างหนึ่งอะระหว่าง skill ห้ากับ finishing shot เทาอะมันจะเป็นตัวที่ perfect มากเลย มันจะแบบเก่งแบบ N เลยอะ N ไปอีกตัวนึงได้เลยอะคือแบบเก่งจริงๆครับ ก็เสียดายที่ อี เอ แบบ อี เอ E กักอะชอบกักอะครับ จริงๆทำมาเป็นสำรองก็ได้นะ สำรองแบบสำรองนูนเยสอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวเนี้ยเก่งแบบแทนนูนเยสได้เลยอะแบบลงมาแบบครึ่งหลังลงมาสำรองอะไรเงี้ย คือตึงๆแก้เกมได้สบายมากนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ สิบห้า Coin Thailand นะครับ สปอนเซอร์ของเรานะครับ ก็อยากซื้อ coin เสริมทีมเสริมทัพเนี่ย ก็ติดต่อไปได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ มีอ่าบอกว่ามันจะช่อง Amejin เนี่ยมี coin แถมเพิ่มด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากไอ้ปู